ในเมอยู่ในเมสเจอร์นะส่งมาให้นะเอ๊ะคือส่งเห็นยังนี่ยังวะ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
อ้าวสวัสดีครับผม
โอ้ยอ่ะ
น้องนุ่ง
ผมบ่ได้หู
หมู่พวก เบิ่งครับมื้อนี้ มีรายการหยังนี่เมนูหยังพ่อครัว
ลาบปลาครับ
ฮะ
ลาบปลาครับผม
สูตรใดอ่ะ
สูตรอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ
ปลาหยังปลาหยังปลาหยัง
มันบ่มีปลาขาวเลยเอาปลานิ่นครับผม
หมอลาบปลานิ่น
ครับ
ไอ้อันนี้
ว่าเอาหัว
นี่
ครัวข้าวครัว
นี่มือผมนี่ผมมือผม
หัวบ้านเฮา
ไอ้นี่ การนี่ผมนี่มือไปให้เรา
อืม
อืมครัว
ดีกันแล้ว
ว้ายสร้างว่า สร้างว่าซาวาเหรอ อันนี้
ไว้
เอาครัวครัวเองไอ้
นี่มือมือนี่มือไปให้เราได้นี่
ครัว ไอ้ผักหอมเปรย์
นี่ต้ม
แต่เครื่องปรุงครับนี่อันนี้น้ำมะขามเปียกเนาะ
น้ำข้ามเปียกครับมีหมักนาวผสมจักหน่อย
น่า
ยัด มือไป
อันนี้ ต้นหอมใบบักกูดใบ
ครับ
หอมหอมห่อบ้านเฮาน่ะ
ต้มห่อครับผม
หอมหอมเลยหอมหอม
หมกนาวต้นหอมผักชี
เน่า
ตาตะไคร้ครับผม
หอมมักชี่
ยังไง
อันนี้ศิลปินรับเชิญ ศิลปินรับเชิญ อันนี้โมเมนต์โมเมนต์ศิลปินรับเชิญคือไอ อ่าเขาเอ่นว่าไงล่ะอ่าผู้นำผ้าอ่า
ใช่ นะครับ
เขาเอ่นว่าไอ้ผู้นำผ้าวัสดุผู้นำผ้าไอ้ สินค้า
อันนี้ขี้ปลานิ่นครับ
โอ้ขี่ปะนี่
ครับ
โอ้เป็นตาแซ่บเลยพ่อครัวลองกินยัง
ผมกินมาแล้วครับ
ซิมเบิงซิมเบิงซิมเบิงยัง
กิน แต่ว่าผมคัดพวกเป็นใส่พวกเป็นหยังมันออกเบิดแล้วครับ
เออ โอเค
เหลือแต่พวกอันนี้มันแหละครับพวกครับ
อันนี้เสียวถิ่มหรือสิเฮ็ดหยังกินนี่
ผมสิ ขัวให้มันสุก
โอ
ผมจะไม่เห็ดเป็นเป็น
แก้
้
แก้ว
วขี้
โอ้เป็นแก้วแม่นบ่
ครับผม
โอ้ อันนี้ปลานี่เขาลวกก่อนแม่นบ่
ลวกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้เอาซอยซอยหั่นหั่นแล้วก็มาลวก
แมนครับ
บานนี้สิฟักอีกเทื่อนึงแม่นบ่
บอฟักครับ
โอ้แบบนี้เลย
ครับ เอาขัวขัวเองครับนะ
เออ
โอ้
เอา พนักงานตำ อันนี้หยังครับนี่
นะเราเสือครับ
ไอ้ ฮะ
เราเสือครับผม
เอ๊ะบาด
<laughs> ลองเหมือนกันหน่อยดูครับ กันหน่อยแหน่
เอา
ว่าเสือ
เอ๊ะ
อ่าไม่ไม่เอาเว้ย
เดี๋ยวว่ากัน
กันหน่อยแหน่
ซีมนะครับ
อ่า
ซีมซีม
ครับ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 
เกิดมาบ่เคยกินเลยเด้
ลองเบิ่งครับ
บ่เคยกินนี่หลี
ครับผมถือให้
บ่เคยกิน มาซีม
เอาจังหน่อยแหน่ครับเราเสือ
ไปเอาอันอันเอามาจากตอนแน่นั่นเอออันนั้นมาจากตอนแน่
อันนี้ บ่ทันได้ใส่หยังได้ครับ
แม่นแม่น
แค่ลวกซื่อ
นั่นละบ่เป็นหยัง
ลวกมันสุกได้
บ่เป็นหยัง
สุกแล้วครับแต่ว่าหั่น แซ่บครับ ของแท้
เดี๋ยวเบิ่งกับเกรงใจว่างไว้ก่อน
ไม่ไม่จริง
เดี๋ยวนะครับนะ
ครับผม
เอาชมเมนูต่อไป
นี่ตุ่ม
อันนี้ครับพ่อครัวมืออาชีพครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าเกือบสองทุ่มนะครับก็ แน่นอนครับเฮ็ดตั้งแต่หาโมงกว่าครับ หาโมงกว่า ยังอ้าวนี่นะครับ นี่ผู้ซอยกูกับมาอีกแล้วครับเนี่ย
ผู้ช่วยเก็บ
น้ำมะขามเปียกจังหน่อยครับ
ผมผู้ซอยให้กำลังใจนะครับ แน่นอนครับ อันนี้ เครื่องปรุงครับโอ้สงสัยกัน แม่นคือว่าล่ะครับเพราะขั้วใหญ่ว่าเครื่องปรุงนี่ ครบครับอาหาร อีสานอาหารไทยอาหารจีน
ตำข้าวคั่ว
อืมตำข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วก็ตำเองครับคั่วเองตำเองเออ เออ สิใส่เมียก็ใส่ได้อยู่นะครับแต่ว่าบ่อยากใส่ย่านเขาด่านะครับ
เนี่ย เปรียบเสมือนยอดหญ้าครับ
เออ
แต่ผมนี่เปรียบเสมือนขี่ม้าบนยอดหญ้าครับ
เอ้าอันนี้ไปยังไหนมายังไหน
เอาเด้
สร้างมาโอ้ยไปแล้ว บ่ได้เพิ่นว่า โอ้ย เอาเบิ่งนะครับ
บ่บ่มันไป
เออ
มันมันไป
อืม มื้อนี้มาหาน้อง
แนว แนวนี้ไทยไทยบ้านเฮาไอ้แบบเป็นหมู่อ้ายเห็นเพิ่นเด้นี่
เอาคันเฮาบ่ลงเฮาก็บ่เห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย บ่ค่อย บ่ค่อยอยาก คนรอบ่อยากสู่กล้องปานใดเออ
แม่น
อันนี้คักครับ มื้อนี้มาหาน้อง นะครับ คนมันกลางนะครับมันกลาง โอไส้โอสีโอไส้ปลาติ๋วนะครับ อันผู้อื่นเบิ่ง ผู้ใดเบิ่ง YouTube นี่ก็อาจสิสงสัยเออ พวกห้านี่มันคนบ้านใดเพิ่นสิ นึกในใจเห็นหรอกครับให้ตำข้าวคั่ว โอเคข้าวคั่ว
ว่า
เรียบร้อยครับ มืออาชีพครับมืออาชีพ แน่นอนครับ เบิ่งลักษณะการเหตุการณ์อย่างไรมืออาชีพครับ
หอมห่วยๆ
เฮ็ดตั้งแต่หาโมงครับตอนนี้สิสองทุ่มท่านได้กินอยู่ครับ
ข้ามอง
เพราะว่าเพิ่นพิถีพิถันนะครับ ฟังเสียงรถครับเอาเครื่องปรุงเอาเครื่องปรุงลงหม้อลงหยางขันจามนี่พันนะครับ
กองใช้มาน้ำดื่มเขาจากปาน
เอา บอกว่าจักหน่อยนะ
โอ้ยอันบ่เอาครับ
อีกแล้วโอ้ย นี่ครับอันนี้บักพริกทอด พริกป่น นะครับ บักนาว ตะไคร้ผักชีต้นหอมนะครับ ข่านะครับ เตาถ่านก็มีนะครับเตาแก๊สก็มีนะครับ มีบัดหม้อหนึ่งเขามีบัดนะครับมีบัด อุปกรณ์ ทาครับรอต่อไปท้องหอกจอกๆครับ
อากาศอันคันคันบ่มีบ่มีบักนาวเฮ็ดจั่งใดได้บ่บ่แซ่บเลยเนาะ ได้เนาะ
มีจังไดก็เอาจังซั่นล่ะ ปลาบืนหลุม
อาบุลุม ก็ฝาก เห็นแล้วก็โอ้ยกินอย่างนี้ก็ เห็นเฮ็ดจังซี่ก็ ขึ้นฮอดหลานไส้นะครับ
หม้อตกล่างครับผม
<laughs> อ่า
ซี่ซี่เมืองครับต้ม
อ่า
ต้มบ้านเฮา
เดี๋ยวซีมก่อนซีมก่อน
ครับผม
ซีม ซีมต้มก่อน
ต้มสดน้ำครับ
โอ้ยต้มเมียคือบ่ฮ้อนวะ มาสั่ง โอ้ยควนกุนกุนแต่ว่าบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ผมละเงิดบางทีหลอนบ่ฮ้อนน่ะนะบ่ฮ้อนจักเม็ดเด่น โอ้ยเย็นจวดจวดอยู่
เป็นจวดจวด
เย็นจวดจวด โอเคครับ แซ่บ เห็นแล้วก็คิดฮอดหลานชายผม นะครับ ศิริคุปกุลวงศ์ นะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่งอันนั้นหมูหมี คิดฮอด
ก็โอนไปให้ได้เมื่อวานร้อยหนึ่งอะ ร้อยหนึ่งเมื่อวานมื้อนี้ร้อยหนึ่งเด้ มื้อนี้เมื่อวานพ่อนะพ่อนัดโอนให้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยว
กินข้าวกับหยังหรอ
พักก่อนจะเข้าครับเอาซีมแนวกินก่อน น้ำลายไหล
โทรเมื่อวานด้วย